สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมนะคะ พบกันในวันนี้สนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะนมัสการค่ะ เราต่อกันจากตอนที่แล้วนะคะ แต่ว่ามีเพิ่มก็คือ คนคนนี้เขาให้เหตุผลว่าที่เขาจะต้องแบบเหมือน ทำอะไรที่มันเสี่ยงๆทั้งที่รู้ว่าเสี่ยงเนี่ย เขาให้เหตุผลว่าเพราะความจน มันบีบบังคับทำให้เขาต้องเล่นเกมเสี่ยง
อันนี้ผิดหมดแล้วครับ
อืม
ยังไงหรือท่านบรรณวิทย์
ผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับเพราะว่า
อืม
ไอ้ stock market หรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันคือ คาสิโนชนิดหนึ่งเป็นบ่อนการพนัน
การพนัน่
ใช
คนที่จะเล่นได้ต้องเป็น เจ้าของ
อืม
ก็คือเจ้าของกิจการใหญ่ที่มีหุ้นจำนวนหนึ่งและสามารถจะปั่นได้
อืม
รักษาได้
ท่านกำลังพูดถึงเจ้ามือใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเจ้ามือเนี่ยก็จะมีเจ้ามือหลายอันอย่างสมมติว่าผมทำกิจการอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็จำเป็นต้องรักษาหุ้นผมเนี่ยให้ต่ำกว่านี้ไม่ได้ต่ำสุดสมมติว่าต่ำสุดที่พา10 บาทต่ำสุดต่ำกว่า30 บาทไม่ได้ผมก็ต้องทำทุกวิธีทางเพื่อจะรักษาเพราะถ้ามันต่ำปั๊บเนี่ยทรัพย์สินผมมันก็จะหายไปในอากาศทำให้การกู้เงินน้อยลงเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเล่นเองทำเองและแมงเม่าก็เข้ามาตายเยอะแยะ
อืม
นะครับเมื่อไหร่ที่เขาจะทิ้งเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้เขาเท่านั้นที่จะรู้
อืม อืม
วิธีการทำ ขั้นตอนเยอะมากเอาว่าทำได้เพราะว่ามันถูกต้องตามกฎหมายนะครับเหมือนผมเป็นเจ้าของหุ้นผมก็ฝากท่านจันนี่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 ถึงวันนี้บอกท่านจันขายเลยไอ้นี่ขายอ้าวนี่ซื้อเลยไอ้นี่เอ้ยคนของเราเท่านั้นเลยมันก็ไม่ไปไหนก็อยู่วนอย่างเงี้ยเพื่อจะลากขึ้นพอถึงเวลาขึ้นสูงมากแล้วเฮ้ยทำกำไรเลยจริงๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะตลาดหลักทรัพย์ไม่ควรจะเข้าไป เล่นเพื่อจะหวังรวยไม่มีทางหวังรวยจากตลาดหลักทรัพย์ได้เหมือนเช่นไปบ่อนคาสิโนแล้วบอกว่าหวังจะเป็นเศรษฐีไม่ได้หวังว่าจะเอาตังค์คราวนี้เท่าไหร่ได้
อืม อืม
ถ้าเข้าบ่อนแล้วตั้งใจว่าวันนี้ผมขอแค่2
อืม
ล้าน
อืม
คุณก็มีไป20 ล้านโอเคได้
อืม
แต่ถ้าคุณมีไป20 ล้านอยากจะได้20 ล้านเป็นหนี้ต่อเลย
อืม อืม
มันประมาณ 10% ของเงินคุณเท่านั้นคุณถึงจะได้
อันนี้คือรวมการเทรดทั้งหมดเลยถูกไหมคะทั้งหุ้นทั้งทองคำทั้งอะไรต่อมีอะไรที่มันอยู่ใน
ใช่ครับ ทุกอย่าง ทุกอย่าง หุ้นก็เอาตัวบริษัทเรามาเป็นทรัพย์สินสักที่เรียก asset ทองก็เอาทองเป็น asset นี่นะครับแล้วก็ดูแลหุ้นทุกคนต้องดูแลหุ้นหมดชื่อดังๆในนี้ไม่ว่าจะเป็นเสียซองอะไรผมสนิทหมดนะครับว่าเขาทำยังไงไม่ผิดกฎหมายนะครับมันต้องดูแลกิจการของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาบอกจะไปรวยในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยยิ่งเล่นหลายตัวเนี่ยไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ยเขาจะปล่อยเมื่อไหร่หรืออะไรยังไง
อืม
ขนาดผมมี
อืม
insight มาตลอดผมยังตอนนี้ผมยังไม่ยุ่งด้วยเลยเพราะว่ามัน insight ซ้อน insight
อืม
insight เพื่อเอ้ยแมงเม่าเข้ามาเลยแล้วทิ้งแม่งเลยโอ้โหมันมาเยอะเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจกับมัน
แต่เขาก็ไปดูคนที่มีตัวอย่างที่เขาสามารถรวยและอยู่กับตรงนี้ได้ผิดไหมคะ
คือคนที่รวยแล้วอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยต้องแบบที่เอาที่ท่านจันทร์บอกอะ เข้าสวนทุเรียนแล้วมึงไปเอาเงาะมาได้ไงวะ
อืม
เป็นบุญเก่า
ไป
อ๋อ
ใช่ไอ้เรื่อง
คือเข้าสวนทุเรียนเนี่ย บางคนมองดูว่าคุณกำลังซักเข้าสวนทุเรียนแต่ปรากฏว่าคุณออกมาด้วยเงาะ เต็มไปหมดเลยทีเดียวคนก็แปลกใจว่าทำไมเข้าสวนทุเรียนจึงมีเงาะออกมาเขาลืมไปบอกว่าลึกจากสวนทุเรียนมีสวนเงาะอยู่ด้วยแต่เขาเห็นเฉพาะสวนทุเรียน
อื ม อืม
อย่างคนที่คุณแอนบอกว่าเนี่ย
เออ
ผมเดิมพันเลย เขาจะต้องใกล้ชิดกับคนที่ทำหุ้น คนใดคนหนึ่งเช่นผมทำหุ้นให้กับ เอาว่าหุ้นบริษัทกอไก่อย่างเงี้ย
อืม
หนึ่งในจำนวนทำเนี่ย แล้วผมซีกับท่านจันเนี่ย ผมก็บอกท่าน อาทิตย์นี้เอาสักล้านนะเดี๋ยวใส่ตรงนี้เข้าไปเลยเนี่ยก็เล่นอย่างนี้เขาถึงได้อยู่ได้
อ๋อ
เขาเรียกอิน
เพราะเขามีตัวหลัก
อ๋อ
เนี่ยเป็น insight
อินไซต์แล้วมีตัวหลัก
เออ
insight
แล้วพอมีตัวหลักเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยกว้างขวางไปรู้ว่าอะไรต่ออะไรไงเพราะฉะนั้นดูได้ มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเผื่อถามว่าวันนี้ ตลาดหลักทรัพย์เราเนี่ยขึ้นมาเป็นปกติทุกอย่างทำหมดผมถามว่าร้านขนมร้านหนึ่งเนี่ย ทรัพย์สิน asset เนี่ยคือขนม แหมขนมใส่น้ำแข็งอะไรหุ้นมันปาเข้าไปสูงไปตั้ง 50-60 เท่า เพราะว่าเขาเบื้องหลังคือ มีนักปั่นหุ้นสนับสนุนซึ่งพอเข้ามาตลาดหลักทรัพย์บอกเฮ้ยมันมาได้ยังไงวะเนี่ย ทรัพย์สินไม่มีอะไรเลยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งทำขนมมันหนึ่งเดือนหนึ่งเพิ่มขนมอย่างหนึ่งเป็นไปไม่ได้เห็นยังครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกปั่นท่าน
อืม อืม
เนี่ยฟังดูชัดเจนตามคำพูดของท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนเนี่ย
นี่
คือเราต้องเข้าใจว่าการแสวงหาทรัพย์จากการพนันเนี่ย คือความเพ้อฝันของคนสิ้นคิด
ใช่
กรุณาฟังอีกครั้งหนึ่ง การแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยจากการพนันเนี่ย คือความเพ้อฝันจากคน ของคนสิ้นคิดเหมือนกับคุณกำลังสร้างบ้าน บนคลื่น
อืม
คลื่นเนี่ยใหญ่โตขนาดไหนอย่างไรก็ตามเนี่ย ขนาดเรือยังคว่ำเลย คุณจะไปสร้างบ้านบนคลื่นเนี่ยมันอยู่ไม่ได้อ้าวบ้านบนคลื่นฟังดูมันเป็น
อืม
imagine ไปหน่อย คุณสร้างบ้านในพื้นที่โคลนเลน สิ่งที่ไม่มีความมั่นคงเนี่ย มันจะอยู่ได้อย่างไร
อืม ใช่ค่ะ
เพราะนั้นอาตมาถึงได้บอกว่าหุ้นก็ตามหวยก็ตามเขาบอกว่าอะไรนะ
อื มคนจน
คนจนเล่นหวย
เล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น
คนรวย ในทุน
เล่นที่
นั่นใช่ไหม
อ๋อ
ถ้า ปรมาจารย์ของโลกก็จอร์จโซลอสแต่เขายังเลือกเล่นเฉพาะตัวของเขาเลยเช่นเขาพอยว่าเมืองไทยไอ้โง่บริหารประเทศพังละมึงกูโจมตีกระแสค่าเงินเลย
ใช่ไหม น่ นั่น
แล้วกูลากแล้วเขาจะรู้เลยว่าเงินเนี่ยบาทเนี่ยมึงมีทั้งหมดเท่าไหร่เงินคงคลังเท่าไหร่มึงหมุนเวียนเท่าไหร่อยู่อันนี้ใช้ไม่ได้เท่าไหร่ใช้ได้เท่าไหร่เขาลากโอ้โหลากเสร็จเขาทุบไม่เหลือเลยอ่ะ
นั่นใช่ไหมเมื่อปี
เนี่ย
40 ไง
ใช่นี่แหละ
เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งแต่จริงๆตอนปี
นี่แหละ
40 วิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย คนที่ล้มเนี่ยล้มบนฟูกนะ
อาใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คนรวยอะ
ใช
จ่นลงแต่วิกฤตในยุคปัจจุบันนี้คนจนเนี่ย
อืม
<laughs> จนกรอบนะ
โอ้
ไอ้นั่นมันเกิดสำหรับพวกนายทุนตอนนี้เกิดกับประชาชนทั้งหมด
ใช่ ใช่เกิดจากประชาชน
แล้วนายทุนก็เหมือนก็ร้องเหมือนกันด้วยไหมคะในยุคเนี้ย
เอาแน่นอน
นายทุน
ที่ปิดโรงงานอะไรกันเนี่ย
ไอ้นี่ถือว่านายทุนเล็กๆแต่นายทุนใหญ่เลยรวยเละเพราะว่า
อ๋อ
นั่น
อา
ตราบใดที่รัฐบาลมาจากแบบนี้ เขาเอื้อให้กับนายทุน
อา
เดี๋ยวคราวหน้าจะมาบอกตลาดหุ้นอีกจะเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ว่าในหนึ่งวันเนี่ยเอาบ้างไม่กี่ชั่วโมงเองอะ สามารถจะได้เงิน50 ล้านฟรีๆ
อืม
ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยแอนต้องเข้าใจว่า คนรวยจำนวนมากเนี่ย รวย ด้วย เหตุแห่งความยากจนของเพื่อนมนุษย์
ถูกต้องเลย
อืม
มา
นั่นแหละ
นั่นแหละหยาดเหงื่อและน้ำตาของคนอื่น
นั่นแหละคนรวยจำนวนไม่น้อยเลย รวยเพราะท่านสมณโพธิรักษ์กล่าวว่า คนเรารวยด้วยสาเหตุสองประการ 1. รวยเพราะบาปเก่า 2. รวยเพราะบุญใหม่ คือคนรวยที่ดีก็มีนะ
อืม
แต่รวยเพราะ ขอโทษรวยเพราะ บุญเก่าเมื่อกี้อาตมาพูดผิด
เออกำลังจะถามว่าเอ๊ะบาปเก่ายังไง
เอาใหม่อาตมาพูดผิด
บุญเก่า
ค่ะ
รวยเพราะบุญเก่า
อา
2รวยเพราะบาปใหม่
เออไอ้แล้วไอ้บาปใหม่นี่
บาปใหม่ก็ดูลองไปถามอาจารย์สองล่าดูสิ
อ๋อ โอเค
แหมเราคุยกันมาตั้งนาน
ก็เหมือนคดโกงเขาอย่างงี้ใช่ไหมคะให้
ใช่ ใช่ใช่
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนเลย
ตัวเองได้รวย
มันใช่เลย
เป็นเลยนะ เราไปถามในทำเนียบนะ เราไปถามในสภาเนี่ย ว่ารวยเพราะบาปใหม่คืออะไรนะจริงๆไม่ต้องถามหรอกถึงถามเขาก็ไม่ตอบหรอกนะ
อื มอืม
เขาก็จะเฉยไฉไปทางอื่นแต่เราเห็นใช่ไหม รวยเพราะบุญเก่าเนี่ยคือคนที่เกิดมารวยพ่อแม่มี นะคือเรียกว่าเกิดมาบนกองเงินกองทอง แล้วรวยมาจากมรดก แล้วก็ได้มาโดยความถูกต้องชอบธรรมอ้าวไม่ต้องอื่นไกลอย่างคุณชวนหลีกภัยเนี่ย บ้านที่จังหวัดตรังเนี่ยมีอยู่6 ไร่อาตมาไปเยี่ยมมาเมื่อเร็วๆนี้
อืม
แล้วต้นไม้ใหญ่3 คนโอบเลยนะ อย่างกับวัดป่าเลย
โอ
แล้วอาตมาก็ได้คุยกับคุณชวนหลีกภัยด้วยท่านบอกว่าเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ
้ ค่ะ
แล้วก็แทนที่จะเอาที่ดินกลางเมืองเนี่ยเป็นที่ทางเศรษฐกิจกลับกลายเป็นพื้นที่ป่า อาตมาจึงเรียกว่าเนี่ยคนเรารวยเพราะ บุญเก่า
เก่า
เก่า
แล้วคนรวยเพราะบุญเก่าเนี่ยก็จะไม่แสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยนะไม่ make more money
อ
ชีวิตืก็อยู่ซอยหมอเหลงจนๆอะไรต่ออะไรแบบนี้ไปไหนมาไหนบางทีก็นั่งรถตู้ไปนั่งรถไฟไป
ม อืม
ชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าเป็นคนรวยจริงๆเนี่ยอ่ะเราจบด้วยสุภาษิตพ่อท่านก็แล้วกัน
ว่า
คนจน ทำตัวเป็นคนจน อาจรวย
อ่า
คนจน ทำตัวเป็นคนรวย ยิ่งจน
อืม
เอ๊ะ
คนรวย ทำตัวเป็นคนรวย อาจจน
จนอ่า
คนรวยทำตัวเป็นคนจน ยิ่งรวย
อื
เป็นไงอีกครั้งหนึ่งไหม
ม
อีกครั้งหนึ่งครับ
คนจน ทำตัวเป็นคนจน
ยิ่งอ๋อเอออาจรวย
อา จรวย คนจน ทำตัวเป็นคนรวย ยิ่งจน
อ่า
คนรวย ทำตัวเป็นคนรวย
ยิ่งรวย เอ้ยอาจจน
<laughs> ยิ่งรวย <laughs> คนรวยทำตัวเป็นคนรวย
อาจนดิ
อาจจน
อาจจน คนรวยทำตัวเป็นคนจน
ยิ่งรวย
เป๊ะเลย
และไปเตือนเพื่อนนะครับเนี่ยจากอันนี้นึกได้เลยว่าคนจนอยากจะรวยเนี่ยไม่ใช่ทำแบบเพื่อนคุณแอน
เออ
อ่า
จงมีมานะเขาเรียกว่ามานะ
อ่า
ยาจกทำให้ยาจกเป็นเศรษฐี
แล้ว
มานะยาจกนี่มันรุนแรงนะ
และอย่างหนึ่งนอกจากมีมานะแล้วจำคาถาไว้อาตมาได้มาจากคนรวยคนหนึ่ง หนึ่งขยันหา สองขี้เกียจใช้
อืม
สองข้อนี้ หนึ่งขยันหา สองขี้เกียจใช้สามประกอบด้วยประพฤติดี
อืม
สามข้อเนี่ย ไม่รวยมากก็รวยน้อย
อืม
เป๊ะเลย
ค่ะนมัสการค่ะขอบพระคุณค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ก็มีหัวเข่าแล้วก็เท้าชาแล้วก็มีโรคไตเท้าบวมดูในโทรทัศน์ครับก็สุขภาพเราแรงแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พักผ่อนนอนหลับสบายใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำให้หน้าตาของเรามัน
ค่ะ
สดใสขึ้นกว่าเก่าเมื่อก่อนมันจะดำๆคล้ำๆอะไรเงี้ยแต่มันจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะผิวพรรณ
ก่อนโอ้โหเนี่ยทรมานเวลาหลับได้ตีหนึ่งตีสองยังไม่อยากหลับเรื่องนอนเนี่ยยกให้เลย
คือเรื่อง